ไปแล้วค่ะหนึ่ง เราก็ตกปลาไปเรื่อยๆค่ะ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่ไปไม่มาเลยค่ะเพื่อน ก็มีเพื่อนมานะคะ น้องเนียน น้องนาง คนสวยก็มาเป็นเพื่อน เยอะนะคะเพื่อนนกเยอะมากเลยที่นี่ มาแล้วค่ะปลาใหญ่มาแล้วค่ะเพื่อน มาแล้วค่ะ อู้หู มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห coming coming ปลาใหญ่ค่ะปลาใหญ่ Coming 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 มินิ เคลลี่เคป come here ปลา shark ค่ะ ตัวใหญ่มากเพื่อน
Yeah.
Hang on. That's it. อันนี้ก็คือปลา shark ตัวใหญ่มาก ไม่รู้พันธุ์อะไรเราไม่รู้นะคะ ไม่เป็นพันธุ์ ตัวใหญ่จริงๆ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะปลาอะไรเนาะนี่ ชื่อปลาอะไรยังไม่รู้ด้วยค่ะ ตัวใหญ่มาก เป็น Saranya นะคะ